โอ้ยทำงานทำการแล้วเกินเลย ฮ่าหิวข้าวชะมัดเลยเนี่ยว่าแต่พิซซ่ามาสั่งได้เนี่ยฮะโอ้ยอยากจริงเลย โอ้ โอ้มาแล้วเหรอฮะโอ้โทรศัพท์มันโคตรเก่าเลย มาจริงๆโทรศัพท์ผมยังเก่าเก่าโอเคฮัลโหลครับผม
โอ้พิซซ่ามาส่งแล้วนะครับผมหน้าบ้านครับ
โอเคขอบคุณครับผมโอ้ไหนซิพิซซ่าแหมกินมานานแล้วโอ้ยเอาล่ะ โอ้ สวัสดีครับผมโอ้ยอะไรเนี่ยคุณยิงนี่เหรออ๋อขอโทษนะครับพอดีว่ามันไม่แข็งแรงมากเลยแข็งแรงมากเลย โอเคคุณพิซซ่าครับผมโอเคครับผมโอนตังไงฮะอ๋อโอนตังเหรอโอเคเดี๋ยวผมรอสักครู่นะงั้นเอาอันนี้ไปอันนี้เลยผมให้เยอะ อ่ะผมให้ทิปด้วยกันนะครึ่งหนึ่งเลยโอ้ยขอบคุณครับผมโอ้ยรอบหน้าก็สั่งผมได้ต่อได้เลยครับผมได้เลยครับพิซซ่าเมน งั้นผมไปก่อนนะครับเออได้ครับผมเจอกันครับผมโอ้ยมีโทรศัพท์สะดวกเลยเนี่ยโทรสั่งก็ได้แหมเอาละ เอาละเก็บพิซซ่าไปกินกันแล้วกัน นี่แน่ วางเอ้ยไม่ได้นี่มันกินทุกที่ยังเลยเออชื่อโอเคเก็บจานวางจานวางจานไว้บนนี่แล้วกัน <laughs> บนเครื่องซักผ้าโอเคพิซซ่า ไว้เราจะเข้าไปกินดีกว่าเอาละหิวหิวแต่ มันตอนนี้มันยังไม่ผ่านเลยถ้ากินไปมีหวังได้ง่วงหลับแน่ๆเลยเฮ้ยโทรศัพท์มันดีจังเลยเนี่ยจะได้จังเลยอ่ะโถเฮ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ โอเคบ้าขยังปกติดีแต่อะไรเพิ่มเติมมาเฮ้ยหน้าอะไรอ่ะ <laughs> นี่มันทาราศพนี่หว่าโทรศัพท์โอ้ยโอ้ยเจ๋งเลยเฮ้ยโทรได้จริงเลยเฮ้ยเจ๋งเลย เอาล่ะโอ้เฮ้ยเออไม่ระเบิดสายเพื่อนนะฮะปรึกษานูบฮะบอกดิเฮ้ยตกใจอะไรก็อยากปรึกษาจะอัปเกรดมาลงข้าวเงี้ยลงข้าวเหรอตรงนี้เหรอใช่ให้มันใหญ่ขึ้นนะเพื่อนอย่ามันใหญ่ขึ้นเหรอ อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวจะโทรหาเนี่ยไม่โทรหาล่ะมันโทรให้ด้วยไม่เคยจะตามมาก่อนเลย เนี่ยนายมันโลเทคโนโลยีเหลือเกินนะนูมนะโอเคโทรเลยแล้วกันฮึบฮึบ เอาสวัสดีครับผม
โอ้ว่ายังไงครับผม
คือผมต้องการที่จะสร้างเรือตรงนี้ใหม่นะครับ
เรือนะเรือโรงเก็บข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นโรงเก็บข้าวผมเป็นเรือเก็บข้าว
อ๋อแต่เลยครับผมแล้วนี่อยู่กับคุณแล้วเนี่ย
ผมเชื่อครับผมแต่คดีว่าคนที่ชื่อนูบเนี่ยมาเก็บตังค์คนที่ชื่อนูบได้เลยครับผม
อ๋อได้เลยครับผม
เมื่อกี้เขาไม่ได้เก็บตังค์วะไม่รู้เหมือนกัน โอเคได้อย่างนี้สิเอาล่ะโอเค
คันนี้ครับผมอ๋อได้เลยเจอกันครับผมเจอกันครับผม
สุดยอดเลยเนี่ยโทรศัพท์สบายจริงๆเลยเนี่ยเจ๋ง แล้วมันจะมาจริงเหรอสร้างให้อ่ะเออเนี่ยเดี๋ยวก็มานะฮะเอาล่ะทีนี้ทำไมดีวะว่างเหลือเกินเออใช่มีคนบอกว่าให้เราไปหาโทรศัพท์ใช่ไหมอ่ะโทรศัพท์แล้วก็มีนะแต่อย่าเป็นตัวพกพาเลยเนี่ย พกพาพกพาพกพาเหรอ น่าสนใจเลยเนี่ยเอาล่ะโอเคไปตามหาคุณไบเดอร์ดีกว่าคุณไบเดอร์อยู่เปล่าอะไรเนี่ยฮะจดหมายนะ ไหนดูดิ ฉันจะไม่อยู่บ้านหลายวันเลยนะดูแลตัวเองดีๆด้วยจากบาร์เทนเดอร์แล้วฉันก็จะให้โทรศัพท์ทิ้งตรงไหนนะเอ้ยคุณบาร์เทนเดอร์โอ้ใจดีจังเลย โอเคขอบคุณครับผมมาอยู่บ้านหลายวันเลยเนี่ยโอ้พอไม่อยู่ปุ๊บแล้วก็เงียบเหงาเหลือเกินเนี่ยตอนแรกแล้วก็กลัวเขาแล้วตอนนี้ไม่กลัวเขาแล้วอ่ะรู้สึกเขาเป็นเพื่อนหนึ่งเลยโอเคว่าแต่อะไร <laughs> อะไรใช่กาเขียวๆเนี่ยเอ้ยอะไร เฮ้ยกันไว้เหรอเนี่ยเราสมัยเขาว่าน่ะหรือเปล่าหรือไม่ใช่หรือยังไง โอ้ยโทรศัพท์นี่ให้ผมชิงเลยนะเอ้ยอันนี้ก็หาไปแล้วนี่โทรศัพท์เหรอโทรศัพท์บ้านที่ได้ไงฮะแล้วโทรศัพท์จริงๆไหนวะเนี่ยเอ้ย ให้ตรงไหนอ่ะหรือต้องไปตามหา เอาละหรือลองหาดิ ลองโทรหาอ่ะ โอเค ฮัลโหลผม
นั่นใครอ่ะ
คือ
แล้วทำไมคุณโทรมาจากโทบันเดอร์คุณเป็นใครฮะ
ผมเป็นคนคนนึงนั่นแหละที่ต้องการที่จะ
ต้องการอะไร
ผมอยากที่จะได้โทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์หรือ แต่ฉันจะไว้หน้าบ้านนะ
หน้าบ้านเหรอ
เออใครโทรมาแล้วกันนะเอ้ย
อะไรเนี่ยวางสายแล้วเดี๋ยวโหย แล้วโทรศัพท์จะมาหน้าบ้านยังไงนะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยไหนโทรศัพท์ไหนโทรศัพท์โอ้ มีจริงด้วยแฮะเอ้ยเจ๋งเฮ้ยโทรศัพท์นี่มันคำนี้เลยเนี่ยอันนี้โทรศัพท์อะไรวะเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์ที่โหดร้ายแล้วก็ตีมันแน่ๆเลยเอาล่ะทำไงดี ทำไงโทรศัพท์เนี่ยปกติโทรศัพท์ทำตั้งนะเล่นเกมงี้เหรอเออเราไม่ค่อยเล่นเกมนะสิ เอางี้อาจจะลองโทรสั่งได้ดีกว่า เอาน่าจะมี นั่นโทรศัพท์ของเราก็เหรอเอาดีเอาเป็นว่าเราจะโทรสั่งอยาก จะได้รถที่สุดโอเค ฮัลโหล ฮัลโหลครับผมนี่ใครได้ยินไหม เอ๊ะไม่เคยได้ยินเหรอเสียปะเนี่ย โอเคผมอยากจะได้ รถที่แรงที่สุดของเมืองนี้เอาไว้ผมทีนะที่บ้านโฮแบนเดอร์โอเคนะ มันเราคุยกับผีได้ มันจะมันมีได้ยังไงเนี่ยมันจะลุกมันจะฟ้าบ้าเปล่าฮะมันจะมาได้ยังไงโอ้ what เฮ้ยโทรศัพท์พิเศษเนี่ยเฮ้ยยัดแค่โคตรเจ๋ง เอาลองขับดิโอ้ยไม่ใช่ขับมันนี่อึ๊บ โอ้ย เร็ว เอ้ยไม่ชนไม่ชนอุ้ยอันนี้ control ดีกับมอไซค์เจ๋งโอ้แบบดีบดีบดีบโอ้ยโคตรเจ๋งเอ้ย ความเร็ว16บล็อกต่อวินาทีเยเคโคตรเจ๋ง เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยไปไงไปไงโอ้เป็นไงโคตรเจ๋งขึ้นเลยนี่ไง โอ้ยสุดยอดเลยเอ้ยเลี้ยวจุ๊บแหมเป็นไงเกือบไปรอดแล้ว <laughs> เอ้ยนี่สามารถใช้สับเสกได้เลยเนี่ยแต่ว่าอาจจะต้องมีการเก็บตังค์ทีหลังก็ได้นะแต่ ตอนนี้ก็โอ้นี่สวยเลยเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ยอดของเมืองโอ้ยบ้านนี้ก็สวยใช้ได้เนี่ย เฮ้ บ้านนี้คนเห็นคุ้นๆเนี่ย โอ้มีทางไปเหรอเอ้ย เจ๋งหรือเปล่า ทางใต้ดินเหรอ ลงไปเลยหรือว่ามันจะตันแค่นี้หรือจะพุ่งไปข้างหน้า ไอ้เจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยโอเคทางตันแล้ว โอเคหวัดดี โอ้บ้านนี่เอ้ย โอ้ได้อย่างนี้เนี่ยเอ้ยเทไซเหรอเจ๋ง ทางนี้โล่งเลย เอามาลองทดสอบไปดีกว่าฮึบ โอ้ยโล่งมากเลยธรรมชาติดีเลยเอาล่ะฮัลโหลโทรศัพท์ฮัลโหล ยังอยู่ใช่ไหมอ่ะโอเค ตอนนี้อยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งตรงนี้ได้เปล่าโทรศัพท์ ได้โปรดเถอะนะ สักหลังหนึ่งก็ได้อ่ะขอร้องละ please จะได้จริงไหมนะบ้านสักหลังหนึ่งโอ้ว้าวเฮ้ยไอ้บ้าไปแล้วมีจริงเหรอเนี่ยเย็ดเค เป็นไม่ได้เหรอว้าว โอ้บ้านนี้พร้อมอยู่พร้อมกินเผาเลย โอ้ยเจ๋งนี่อะไรแล้วเนี่ยคือมอเตอร์ทิ้งเลยไม่สนโอ้ เย้พร้อมอยู่คงอยู่จริงโห เฮ้ยไอ้มือถือนี่จะ OP ไปเนี่ยโอ้ย นี่คือว่าเป็นบ้านตากอากาศเราหลังที่สองเลยเนี่ยเจ๋งไว้บนหัวเลยแล้วก็โยน เจ๋ง เอ้าสุดยอดเลยเนี่ยที่นี่แบบ พร้อมผ่อนใจเหลือเกินเลยเฮ้ยขอเป็นจริงก็เป็นจริงเหรอแบบน่ากลัวไปเนี่ย ถ้าเราขอพังขอแล้วมันไม่น่าจะได้แต่ถ้าเป็นสิ่งของน่าได้แหละมั้ง เราจะขอสิ่งที่ยากสุดดีกว่านะ ผม อาจจะขอ อะไรเหรอ ขอลูกน้องที่แบบสามารถสั่งการทุกอย่าง สัก2 คนได้ไหม ได้เปล่าขออะไรเพอเจอร์แต่มันจะมีจริงด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้สวัสดีครับผมหวัดดีครับผมเฮ้ยพวกคุณเป็นใครเนี่ยพวกเราทำตามที่คุณขอครับผมขอเหรอเฮ้ย วันนี้คือใช่ครับเราคือลูกน้องของคุณนะครับเอ้ยเจ๋งนี่หว่าเจ๋งเลยเอาล่ะ แล้วถ้าไม่ดีเนี่ยอย่าผมนั้นได้หมดแล้วครับใช่ครับทำได้หมดแล้วครับหมดแล้วเหรอ อยากที่จะเอางี้ ฉันจะให้พวกนายใช้ชีวิตอย่างนี้นะ หมายความว่าอย่างไรครับฉันรู้พวกนายเหนื่อยมาน่าพอนะแต่พวกเนี้ยฉันให้อยู่ที่นี่เป็นเวลา 2-3 ปีเพื่อว่าผ่อนตัวเองเข้าใจไหม โอ้จริงเหรอครับจริงดีอยู่ที่หน้าโอ้พวกเราบอกเราต้องทำตอบแทนไงเราต้องตอบแทนนะเอาง่ายถ้าฉันตกอันตรายนะต้องมาทันทีนะเข้าใจไหม ผ่านทางมือถือเนี่ยถ้ามือถือแบบมีสัญญาณแปลกๆก็ตามมาหาโอเคไหมโอ้ได้ครับผมซาบซึ้งมากๆไม่ต้องซาบซึ้งนะไปเลยเอาละโอเคจิตใจสบายนะขอบคุณครับผมโอ้ มันไม่รู้จะเรียกได้จริงนะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ย เงินไม่ได้จริงโถเอาละทีนี้กลับไปผลงานนู้นดีกว่าไอ้นูบจะทำได้จริงไหมไอ้เจ้าที่โทรศัพท์เรียกไปเฮ้ยโทรศัพท์เนี่ยมันจะน่ากลัวไปเนี่ยคือขอทุกอย่างเลยเหรอไม่ใช่หรอมั้งมันจะบ้าไปหรือเปล่าไม่เชื่อขี้โม้เอาล่ะไหนสิโอ้เฮ้ยเฮ้ย มีจริงโอ้ โอ้ นี่เหรอเราข้าที่เขาว่านะเจ๊เคโอ้พอหนุ่มมาดูดิสิพอหนุ่มโอ้สุดยอดเลยนุ่มตูดมากเลยโอ้ยเฮ้ยนี่สร้างแค่ไม่กี่นาทีนะเฮ้ยเจ๋งเลยแล้วคนสร้างอ่ะไม่รู้อ่ะแต่ว่าเขาให้โอนไปที่นี่ฉันก็โอนไปแล้วนะโอนแล้วเหรอเย้เค โอ้ยสะดวกมือถือเนี่ยนะเจ๋งเลยเนี่ยแม่เอาทำมาซ่อนอย่าได้บ้านสักหลังเลยนะบ้านสักหลังเหรอทำไมไม่ซื้อบ้านเนี้ยโอ้ยไม่มีตังค์คนจนชั้นนะเราจะโทรให้ดีโทรอะไรอ่ะอ๋อป่าครับผม เอาเป็นว่าคุณตำรวจสักวันหนึ่งผมจะหาบ้านให้กับคุณตำรวจสักอันนะโอ้ยจริงเหรอขอบ้านแบบใหญ่ๆเบิ่มๆมีฐานลับมีอาวุธลับต่างๆขอแบบเฮ้ยขอเยอะไปหน่อยแล้วตำรวจเออนะมันเป็นความฝันของตำรวจคนหนึ่งนะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรฉันคงเก็บตังค์ไปเรื่อยนะนะคุณตำรวจก็จะต้องแบบได้รับรางวัลสักหน่อยนะรางวัลอะไรฮะเฮ้ยอันนี้ก็เริ่มแบบแต่มือพื้นที่ดีเลยนะเนาะตึงเนาะ เรื่องของแกนะเอ้ยไม่สนละป้ากลับไปดูแลดีกว่าไอ้นุ๊บอะไรผมก็อยู่นี่ไงผมก็มาปลูกข้าวไงเออช่างเถอะเฮ้ยกลับบ้านละ